กับท่านผู้ชมครับนี่คือมิตรภาพ ซอย 4นะฮะประจำวันที่ 28 กันยายนครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มาน้ำตรงนี้ยังไม่ท่วมเลย แต่ตอนนี้ท่วมขึ้นมาถึงบริเวณตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชม นะ ทางหน่วยเฝ้าระวังก็ทำการชักธงเป็นสีเหลืองแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ยังแจะพื้นอยู่เลยแต่วันนี้ท่วมถนนขึ้นมาประมาณสัก20 เซนแล้วครับท่านผู้ชมครับ พี่วันนี้ชักธงเหลืองแล้วเหรอครับ ไอพี่ครับครับขอบคุณมากครับจุดที่ล่อแหลมที่สุดคือจุดนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจุดไหนอีกครับ ต่อจากตรงนี้ไปข้างในเป็นจุดไหน
สำโรงจันทร์ค่ะ
ไปเข้าทางไหนครับ
สำโรงจันทร์เข้าตรงนี้ก็ได้ค่ะ ทางหลังเดอะมอลล์นะคะ
เข้าหลังเดอะมอลล์
ค่ะ ค่ะปั๊มตรงปั๊มซอยปั๊มนะคะ
แล้วตอนนี้มันท่วมไหมน้ำท่วมไหม
ท่วมไหมด่ามันก็น่าจะปิ่มแล้วเนาะเมื่อคืนนี้เขาพูดอยู่ว่า
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเพิ่งวิกฤตวันนี้เพิ่งชักธงเหลืองวันนี้
ค่ะเมื่อวานนี่ตอนเย็น
เพราะเมื่อวานเนี่ยผมไประลมหม้อโอ้โหน้ำไม่เปิดทุกประตูเลย
เมื่อ อันนี้เนี่ยมันขึ้นเมื่อวานตอนเย็นค่ะ
อ๋อมันมาหนักที่ตอนเย็นเพราะตอนเช้าเนี่ยผมอัปเดตไป
ค่ะ ค่ะหนูเห็นเนี่ยค่ะ
ผมไปถ่ายทำให้กับคนเขาดู
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
เห็นค่ะหนูเห็นเนี่ยมาถ่ายตรงนี้เมื่อวานค่ะ
พอดีผมออกรายการผมไปแล้วมีคนเข้าไปดู
หนูไม่กล้ากินข้าวแล้วก็หนูเดี๋ยวหนู
มีคนเอาเลยครับตอนนี้พอดีผมจะมาดูความคืบหน้าของวันที่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
28
ค่ะ นี่
จากตรงนี้ไปก็เขื่อนอัสดางมีปัญหาไหมไอ้ประตูน้ำอัสดางไม่มีปัญหา
ไม่มีค่ะไม่มี
ที่ตอนนี้เนี่ยแต่ทำไมที่คนชุมอ่ะเมื่อวานผมไป เปิดประตูเดียวเองน้ำยังไม่เยอะแต่วันนี้ทำไมน้ำมาจากไหน
ขนาดก็บ้านนี่อยู่สวนข้าวยังอยู่แค่ริมนี่
ตรงไหนนะ
ท่าช่าง
อ๋อท่าช้างคนละฝ่ายกันท่าช้างมันเป็นแม่น้ำมูลมันก็รับน้ำจากนู้นส่วนไปกันผม
นี่ ใช่บ้านทางผมอ่ะมันขึ้นถึงขึ้นบ้านแล้ว ตอนแรกมันอยู่แค่คือนู่นนั้นมันขึ้นถึงขึ้นเขตบ้าน
ตรงนี้มันรับทั้งโรงสูบด้วยเนอะ ตรงโรงสูบที่มาจากเซฟวันน่ะ
ขายของค่ะ
ไอ้จาก ไปจากเส้นสำโรงตอนนี้ ชักธง มีศูนย์บำบัดป่ะ
มาขายค่ะ
อะ
ก็
มีไหม
ไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีด้วย
สำโรงข้างในเนี่ย
จักไม่เคยเข้าไป
คนที่มาส่งน้ำนี่ใครหัวหน้า
เมื่อวานนี่เอาไปกี่กระสอบแล้ว
ฮะ
หัวหน้าไหนไม่รู้หัวหน้าของ สาธารณสุข ถามพี่เขานี่
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ ไอพี่ครับ ผมถามมาข้างใต้กังหันนี่มันทำงานเปล่า
อะไรครับ
กังหันมันทำงานเปล่า
โอ้ฟังเสียงนู่นน่ะ
นะเขาเรียกอะไรนะ
ไอ้ก็หันดันน้ำเลย
กังหันดันน้ำมันยังมีอยู่
ระบายน้ำอ่ะ
มันมีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เมื่อวานผมไปลงสู่เขาบอกเขามาตั้งตรงนี้ไว้ตัวหนึ่ง
ทำงานครับมันทำงานอยู่
อ๋อช่วยระบายน้ำอีกตอนหนึ่งนะครับ
ครับ ช่วยระบายน้ำให้มันไหลไปเร็ว
เอ๊ะทำไมน้ำมันมาเร็วขนาดนี้ปีนี้
มัน ฝนมันเยอะนะครับเพราะว่าไอ้ที่ไม้มันก็เต็มแล้วสางพวกก็เต็มมันก็เลย
เมื่อวานผมไป คนชุมเปิดแค่ประตูเดียวแต่ทำไมน้ำมันเยอะแต่ที่ละลมหม้อโอ้เปิดหมดเลย
ทำน้ำเพราะว่า
6 ประตู
น้ำชาวบ้านมันไหลลงมารวมกันนะครับ
มะขามเท่าว่าไม่เท่าไหร่ มวลน้ำเส้นนี้เนี่ยมันจะไปที่เขื่อนที่ประตูน้ำอัสดางใช่ไหม
ไปไหลมหาราช
ประตูน้ำตรงนั้นเขาเรียกประตูน้ำอัสดาง นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอัปเดตนะสถานการณ์น้ำประจำวันที่ 28 นะฮะท่านผู้ชมครับ 28 กันยายนครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้กังหันใบพัด ช่วยผันน้ำออกนะฮะอีกแรงหนึ่งก็ทำงานอย่างเต็มที่เลย ครับนี่คือมิตรภาพซอย 4ครับท่านผู้ชม ชักธงเหลืองแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ สภาพน้ำเมื่อวานนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่วันนี้ปริ่มใต้สะพานแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับตรงนี้ไม่ท่วมเพราะว่าถนนตรงนี้เพิ่งสร้างใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ครับมวลน้ำวันนี้มามากเลยครับท่านผู้ชมครับมวลน้ำนะฮะ ครับตรงนี้เป็นตลาดประปาครับตรงนี้เขาเรียกว่า ประตูน้ำอัสดางครับที่นครราชสีมา สภาพน้ำยังโอเคอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นจุดโรงพยาบาลเซนต์เมรี่ที่โคราชครับนะฮะ เส้นนี้นะฮะเคยท่วมนะฮะถนนเส้นนี้ที่ผมมาถ่ายทำตรงนี้นะฮะเคยน้ำท่วมขนาดจมบาดาลเลยครับเสียหายหนักเมื่อปีพ.ศ. 25นะฮะ53ครับท่านผู้ชมครับนะครับ นี่ครับคือ ตรงจุดสะพานเซนต์เมรี่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ได้ทำการปรับปรุงและทำเป็นถนนเส้นใหม่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ถนนเส้นนี้เคยน้ำท่วมครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ได้ปรับปรุงนะให้เป็นถนนรูปแบบใหม่แล้วครับยกสูง ครับตรงนี้เป็นลำตะคองหลังห้างเดอะมอลล์นะครับท่านผู้ชมมวลน้ำก็ไหลผ่านแบบสบายๆครับยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ในส่วนของลำตะคองด้านหลังห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ครับท่านผู้ชมครับ ครับต้องกราบขอบพระคุณมากที่รับชมรายการของเรานะครับพบกันใหม่ทริปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเราด้วยเราจะได้มีคลิปใหม่ๆมาเสนอท่านครับขอบพระคุณมากครับ